อุ้ย
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่เยอะ นี่นะคะทุกคน
เฮ้ยมันขึ้นได้นี่หว่า
เราคิดว่ามันคือนกเขาแมว
เราว่ามันขึ้นได้นะ
ใช่ปะ มันคือนกเขาแมวใช่ปะ
เราว่ามันขึ้นได้
จริงเหรอ
ถ้าเขามีบันไดมันขึ้นได้
มึงแต่มันไม่ควรเอาขึ้นไปหรือเปล่า
มันก็ไม่ควรขึ้นไป
ใช่
โอ้ยไดโนเสาร์เยอะเลยชอบ
ว้าวไดโนเสาร์จระเข้
จระเข้
I am crocodile ฮะ
อันนี้คือมันทำอะไรอ่ะ
มันคือตัวในสมัยก่อน
เดี๋ยว
ไม่ร่วงหรอกกูจับแน่นมาก
ว้า ว ไดโนเสาร์สีฟ้า
มันกินอะไรอยู่
คิดว่าไดโนเสาร์ตัวนี้น่าจะไดโนเสาร์พันธุ์ที่มีปีกนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์กินเนื้อด้วยเพราะเห็นจากการคาบลูกไดโนเสาร์อยู่ในปากนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็มีรอยย่นตรงระหว่างแขนกับลำตัวนะคะ มันน่าจะคล้ายๆตัว ที่เรียกว่า อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ตัวที่มันกลาง มันเรียกว่าพังผืดเหรอพังผืด
Look up in the sky it's a bird it's a plane.
นี่อันนี้สาระ เห็นใบบัวตรงนั้นปะ
ไม่เห็น
ใบบัวอ่ะ เขาบอกว่าถ้ามันมีขนาดใหญ่พอเราสามารถขึ้นไปเหยียบได้เว้ยน้ำหนักและไม่แน่ใจว่ารับน้ำหนักได้ประมาณกี่โล
มายืนได้
น่าจะประมาณ1 ถึง 20 โล หรือว่า 90 เนี่ยแหละ เคยไปที่หนึ่งเขามีให้ขึ้นด้วยนะ แต่ว่ามันใบใหญ่กว่านี้
อันนี้คือสันทยาย
อันนี้เหยียบปุ๊บน่าจะผุบลงไปข้างล่างเลย
สู้ชีพในวันที่ดู
ไป
ก้าวแรกไม่เป็นไร
เมืองน้ำมันลึกไหมเนี่ย
ไม่เป็นตั้งแต่ก้าวแรกเลย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยลุงป่างเหรอ
นี่นะสันนิษฐานว่าไดโนเสาร์โซนนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชหรือเปล่า เนื้อหรอ
มันเป็นไดโนเสาร์ในน้ำไง
ไดโนเสาร์ทะเล
จริงเหรอ
จริงจริงจริง มึงแต่ว่าแบบ
รู้ได้ไงว่ากินเนื้อ ไปถามมันเหรอ
หาวมัน
<laughs>
มึงดูเขี้ยว
ก็อาจจะแบบเอาเขี้ยวไว้กัด แบบพวกแบบ
เอาจริงเนี่ยแถมให้กินเนื้อหมดเลย
เหรอ
อุ้ย มีเศษไดโนเสาร์ด้วย
มีเสียงคำรามด้วยอะ
ถามพี่ดิ แถบนี้กินเนื้อหมดเลยเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยกินเนื้อหมดเลย
นู่นอ่านว่าแมสโซสปอดิลัส นู่นไอตัวเล็กๆที่มันคอรีบๆอ่ะ
ไม่หมายถึงแถบเนี้ย
ไม่อยากเดินไปคนเดียวสิรีบจัง
ไม่กูเดินนี้เฉยๆเพราะพวกหล่อนมีคู่กันทุกคนเลยอ่ะ
มีคู่อะไรกูไม่มีคู่
แล้วมันก็มากับกูสิ
กูนั่งฟัง
แมวแมวแมว
แมวทุกคนดูแมว แมวจะโดนไดโนเสาร์จับกินแล้วทุกคน ไม่กูไอ้นี่ไงสัมภาษณ์โมงไงมึงก็สัมภาษณ์มึงก็ทำมั้งสิบรรยายอะบรรยายให้ฟังหน่อย
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดี